僕のヒーローアカデミア、ウルトラランブル。
เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม My Hero Ultra Rumble นะครับผมซึ่ง อาอยู่กับผมเฟรม FaraAme นะครับ เป็นเกมที่ช่วงนี้ผม ได้มาลองเล่นนะครับ เกมเพิ่งเปิดเลยนะเมื่อช่วงสิ้นเดือนกันยานะครับผมที่ผ่านมานี่เองแล้วก็ ผมลองเล่นแล้วผมรู้สึกติดใจมากๆเลยอยากจะทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้นะครับอ่ะคอนเทนต์ของเราในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแนะนำมือใหม่นะว่า ปลดล็อกตัวละครยังไง แล้วก็มีอะไรที่เราต้องควรรู้บ้างก่อนจะมาเล่นเกมนี้นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับผม ในส่วนแรกนะครับเรื่องของการปลดล็อกตัวละครเนี่ยเกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับผมแต่ว่ามันก็จะมีแพ็กเกจให้ซื้อนู่นนี่นั่นนะครับก็เป็นการหารายได้ของเกมเนาะแต่ว่าผมจะบอกงี้ครับคือ ถ้าเรามาเล่นเกมนี้เรามีโอกาสได้เล่นทุกตัวอยู่แล้วนะครับผมมีโอกาสได้เล่นทุกตัวอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขนะครับผมนิดหน่อยที่เราต้องทำโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาอยู่ในส่วนแรกกันเลยก็คือเรื่องของการปลดล็อกตัวละครเนาะว่าเราจะปลดล็อกตัวละครได้อย่างไรนะครับผมอ่ะโอเค ในตอนเริ่มเกมเนี่ยมาถึงเนี่ยเขาก็จะสอนนู่นนี่นั่นเราก็ลองเล่นไปใช่ไหมครับทีนี้พอมาถึงเรื่องการเลือกตัวละครเนี่ยตัวละครที่เขาจะแจกมาให้นะครับตอนแรกจะมีอยู่หกตัวนะครับผมก็จะมีอ่าเดกุนะครับผมแล้วก็ นี่ครับ อ่าเป็นอุรารากะนะครับผมแล้วก็จะเป็นอันนี้ซีเมนทอสนะแต่ผมชอบเรียกว่าเป็นซีเมนแมนนะครับผมแล้วก็ อ่า เมาส์เลดี้นะครับอ่าแล้วก็จะเป็นนี่โทมุระนะแล้วก็จะเป็นดาบินะครับผมจะมีแค่หกตัวนี้ที่เหลือมันจะล็อกไว้อยู่นะครับอ่ะแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับมันมีวิธีปลดล็อกอยู่ นะครับผม ผมจะพูดอย่างนี้ก่อนนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสามตัวที่ต้องเปิดกาชาหรือเอา point ไปแลกเท่านั้นนะครับก็จะมีอยู่สามตัวนี้นะครับผมก็จะมี ริชิม่านะฮะแล้วก็โมโม่เนาะแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่าไอไอบาระอ่าไอบาระอ่าโอเคก็จะมีสามตัวนี้ที่จะต้องมาเปิด กาชาเอานะครับผมมันจะมี ตัว drop rate อยู่นะครับผมเนี่ยเป็น character สามตัวนี้อยู่ในตู้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบเราไม่ได้จริงๆเนี่ยเปิดเกลือมากๆเลยเนี่ยอ่ามันจะมี point ครับในการเปิดแต่ละครั้งนะครับผมเราสามารถเอา point เนี่ย มาแลกได้นะครับผมแต่ว่าเปิดต้องเปิดหลายรอบอยู่นะอันนี้ต้องเปิดทั้งหมดเนี่ยสองร้อย roll เลยมั้งนะครับผมอ่าก็ค่อนข้างเยอะอยู่แต่ว่า ไม่ต้องซีเรียสครับสามตัวนี้ไม่ไม่ใช่ top meta สักอ่าสักเท่าไหร่นะครับผมเอามาเล่นสนุกได้แต่ว่า ถ้าได้ก็ดีนะครับผมโอเคต่อมานะครับสามตัว อ่าอีกสามตัวที่จะเกี่ยวข้องกับการเปิดกาชานะครับก็จะเป็นอ่าตัวนี้นะครับผมมีอีดะ นะครับมีอ่า คาคามินาริเหรอเออคามินารินะครับแล้วก็จะมีนี่เคนโดนะครับผมอ่าสามตัวนี้นะครับเวลาจะปลดล็อกเขาเนี่ยมันต้องใช้อ่าตั๋วฮีโร่ ซึ่งตั๋วฮีโร่เนี่ยเราจะได้มาจากการที่ อ่าเราเปิดกาชานะครับแล้วเราก็จะได้ไอตัว นะ นี่นี่นี่ เราจะได้ไอเม็ดแดงๆเนี่ยฮะฮีโร่โซเนี่ยฮะตรงนี้แล้วเราสามารถเอามาซื้ออ่า character ticket ได้นะครับนี่ตรงนี้แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะแจกมาให้เลยนะมาถึงเขาจะแจกมาให้หนึ่งใบนะครับผมก็ เท่าที่แนะนำนะครับแนะนำ ตัวในสามตัวเนี่ยที่ปลดล็อกได้เนี่ยโดยใช้ตั๋วเนี่ยผมแนะนำให้ปลดล็อกอีดะนะ อ่าเพราะว่าเออเป็นตัวที่ ผมรู้สึกว่ามันเก่งที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าเล่นเป็นนะอ่าในในบรรดาสามตัวนี้นะอ่า อ่าตามทันไหมฮะตอนนี้จะมีทั้งหมดหกตัวแล้วนะวิธีปลดล็อกอ่าอันนี้ก็คือสามตัวนี้ นะครับมาจากกาชาสามตัวนี้ต้องเอาตั๋ว character มาปลดล็อกนะครับผม ซึ่งถ้าให้แนะนำก็เป็นอีดะนะอ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากเล่นสนุกสนุกก็เนี่ยครับจะเอาตัวไหนก็ได้นะสมมติว่าชอบ อ่า <laughs> ชอบตัวนี้ก็ปลดล็อกมาก็ได้นะครับผมอันนี้ผมตอนเล่นแรกๆผมไม่รู้นะว่ามัน มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ปลดล็อกมาลองเล่นดูก็รู้สึกว่าเออ ไม่ work นะครับผมโอเคต่อมานะครับ ตัวที่เหลือทั้งหมดนะครับมันจะเหลือทั้งหมดหกตัวนะครับก็คือบาคุโกโทโดนะครับผมอ่าอิซุยนะครับอ่าแล้วก็เอ่ออะไรนะออไมนะฮะออไมแล้วก็จะเป็นโทกะกับ นี่ครับ คอมอ่าคอมเพรสล่ะไม่ไม่แน่ใจว่าออกเสียงยังไงนะหกตัวนี้จะได้มาจากการที่ปลด license นะครับมาที่ license นะแล้วก็มาที่ special นะครับผม อ่าตรงนี้เนี่ย อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันจะได้มาจากการเล่น นะครับอ่าซึ่งตัวบาคุโกกับโทโดโรกิเนี่ยจะอยู่เวลสองกับเวลสามนะครับผมนี่ นะแล้วก็ตัวอิซุยนะครับจะได้อยู่เวลเจ็ดเนาะแล้วก็จะเป็นสิบสามกับสิบห้าส่วนออไมเนี่ย จะอยู่หลังสุดเลยนะครับผมนี่เวลสามสิบนะ เลเวลตรงนี้มันได้มาจากการเล่นนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆชนะอ่าสมมติเล่น unrank ก็ได้เหมือนกันเล่น unrank ก็ได้แต้มมานะครับผมแต่มันก็สามารถซื้อ อี เอ็กซ์ พี ได้ด้วยนะครับผมโดยการใช้อ่า หนึ่งพันห้าร้อย Crystal Hero นะครับผมในการซื้อหนึ่งเลเวลนะครับก็ มาถึงเนี่ยแนะนำเอาไอ้ Crystal Hero เนี่ยมาซื้อก่อนเลยนะครับผมซื้อซื้อสักเวลสองเวลสามเนี่ยครับเอาบาคุโกกับโทโดมานะครับเพราะว่าสองตัวนี้เก่ง นะเอามาเล่นก่อนได้นะครับแล้วก็อีกข้อแนะนำหนึ่งก็คือให้เข้าอ่าเอเจนซี่นะครับผมเนี่ย agent agency นะครับผมก็ อ่า เขาจะมีในการในส่วนของการ boost เอ็กซ์ พี นะครับเนี่ย เอ็กซ์ พี boost หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันเนี้ยถ้าเกิดว่า อ่าเข้ากิลไปแล้วแล้วเขา เอ่อ level up แล้วแล้วเขากด boost พอดีเนี่ยอันเนี้ยจะคุ้มมากนะครับให้เล่นช่วงที่ เอ็กซ์ พี เขา boost นะอ่ะ ก็จะทำให้เก็บลายเส้นได้ง่ายขึ้นนะครับผมซึ่งมันไม่ยากนะโอเค ในส่วนของการปลดล็อกตัวละครก็ ประมาณนี้
イベントやってるみたいだよ。
นะครับผม โอเค ต่อมาครับเราจะมาพูดถึงสายของอ่าตัวละครกันนะครับผมนี่ทุกคนเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีการ์ดสีใช่ไหม เดกุเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองเนาะแล้วบาคุโกเป็นสีแดงอ่าอุรารากะจะเป็นสีฟ้านะครับเนี่ยแล้วก็จะมีสีเขียวกับสีม่วง อันเนี้ยมีผล นะครับผมถ้าเรามาดูที่ detail ของตัวละครนะครับเขาจะบอกว่า ตัว Assault เนี่ยอ่าตัวรูปโล่เนี่ย มันจะเพิ่มพลังป้องกันให้กับทั้งทีม นะครับผมนี่เห็นไหมอ่ามันก็จะเขียนว่าถ้าเกิดว่ามีตัวสีเหลืองเนี่ยในทีมเกมเนี่ยทีมหนึ่งมันเล่นได้สามคนนะครับถ้าเกิดว่ามีสีเหลืองสองตัวก็ เราก็จะได้ buff Defense Up นะครับผมเป็นเขาเรียกว่าเอ่อ Amplify ก็คือแบบซ้อนทับกันไปก็คือสมมติว่าตัวนี้เพิ่ม ศูนย์ ผมไม่แน่ใจอาจจะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ def เพิ่มขึ้นแล้วถ้าเกิดมีสีเหลืองตัวหนึ่งในทีมก็จะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้แต่ถามว่าเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับยังไม่ได้มีข้อมูลในส่วนนี้นะเอาให้รู้ว่าสีเหลืองเพิ่มพลังป้องกัน นะครับผม แน่นอนพอมาเป็นสีแดงนะครับก็จะเป็นเพิ่ม Attack นะครับผม Attack Power เพิ่มให้กับทั้งทีมเลยถ้าเกิดมีตัวละครสีแดงอยู่ในทีมมีสองตัวก็เพิ่มเข้าไป amp เข้าไป Amplify นะครับถ้ามีสามตัวก็โห <laughs> Attack Power Up นะครับผมสามตัวยิงยิงแรงแน่ๆแต่ว่ามันจะมีปัญหานะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมมันถึงมีปัญหานะครับผม ต่อมาสีฟ้านะครับสีฟ้าจะเป็นเพิ่ม Speed Up นะครับผมก็คือวิ่งได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะครับผมอ่าวิ่งได้เร็วขึ้นปีนอ่ากำแพงได้เร็วขึ้นประมาณนี้นะครับผมอุรารากะเนาะตัวสีฟ้านะครับผม ต่อมาตัวสีเขียวครับสีเขียวเป็นสาย Support นะครับผม Support เนี่ยเอ่อมันจะไม่มันจะไม่ไม่ได้เพิ่มเลือดนะครับแต่ว่ามันจะทำให้อ่า คนในทีมอ่ะนับรวมถึงเราด้วยนะใช้ไอเทมในการฟื้นเลือดเนี่ย ได้ดีขึ้นสมมติว่าอ่าไอเทมขวดเล็กเนี่ยมันเติมเลือดหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยอาจจะ มีตัวนี้อยู่มีตัวสายสีเขียวอยู่เนี่ยอาจจะเติมได้หนึ่งร้อยสิบอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนี้นะครับผมอ่ะเหมือนเดิมครับถ้ามีสายสีเขียวอยู่ในทีมเยอะก็จะ amp ในส่วนของการใช้ไอเทม Recovery นะอ่าไอเทม Recovery เนี่ยมันจะมีเกมเนี่ยมันจะมีเลือดที่เป็นสีเขียวแล้วก็เป็นเกราะที่เป็นสีฟ้านะครับผมอันนี้จะนับหมดเลยนะไอเทม Recovery ทั้งหมดนะครับ ต่อมาตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมสีสุดท้ายเนาะก็เป็นสีม่วงนะครับสีม่วงเนี่ยจะเป็น Technician นะครับผม Technician เนี่ยจะทำให้อ่าทีมเราเนี่ย มี Reload Speed นะครับผมเร็วขึ้นเกมนี้มันเป็นเกมอ่าเขาเรียกไง Battle Royale แล้วก็มียิงด้วยนะครับผมอ่ามีการใช้ skill นู่นนี่นั่นมันก็จะทำให้มีเรื่องของการอ่า cooldown หรือ reload เนี่ยอ่าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับการที่มีตัวสีม่วงอยู่ในทีมเนี่ยก็ทำให้เรา skill cooldown ไวขึ้นนะครับผมอ่า ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าทีนี้ก็จะมีคนบอกว่า เอ้ย ถ้าอย่างนั้นก็เล่นสีแดงไปเลยดิสามตัวนะครับผมยิงทีนี่แบบรุนแรงจัดๆเลยอย่างเงี้ย อ่า มันก็เล่นได้แต่มันมีปัญหาครับ ก็คือ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูในเกมเนาะ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องฝึกซ้อมแล้วนะครับผมก็ อ่า อันนี้จะจะไม่มีผู้เล่นคนอื่นนะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผม ซึ่ง อ่า เดี๋ยวนะ ผมขอหาไอเทมก่อน มันต้องมีไอเทม drop ให้ผมนะ ผมไม่รู้มันมัน drop ไอเทมไว้ตรงไหน อ่ะ เจอแล้วฮะ โอเค ปึ๊บ อ่ะ ทีนี้ฮะ ผมอยากจะนำเสนอในส่วนของตรงนี้นะครับผม อ่ะ ตรงนี้จะคือไอเทมในเกมนะครับผมเนี่ย ทั้งหมดมันจะมีทั้งหมดเลย อ่ะ ทั้งหมดมันจะอยู่ มันจะมีอยู่แค่นี้นะครับผม อ่ะ เข้าใจง่ายๆเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายไปในทีละส่วนนะครับ อ่ะ โซนแรกครับ ตรงนี้คือกระเป๋านะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมลดเสียงก่อนนะ เผื่อ เอ่อ sound music อ่ะ คือผมจะบอกว่าเกมเนี่ยเวลาตอนเข้าเกมมาแรกๆนะ เสียงดังมากนะเพลงดังมาก โอเค นะครับผม กระเป๋า อ่า มันจะมีอยู่สามระดับนะครับผมนี่ ก็จะมีเนี่ยเล็กกลางใหญ่นะครับผม แต่ว่ามาถึงเนี่ยเราจะมีกระเป๋าเวลหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ก็คือมีหกช่องนะครับผม ซึ่งถ้าเราเกิดว่าเราเก็บกระเป๋าเล็กเนี่ย มันจะเขียนว่า แม็กเก้า เห็นไหมก็คือจะเพิ่มมาอีกสามช่องนะครับ เดี๋ยวเก็บให้ดู ปึ๊บ อ่า เห็นไหมฮะ อันนี้คือกระเป๋านะ อ่า กระเป๋าเวลสองครับ ก็เป็นสิบสองช่องเนาะ อ่า เห็นไหมก็จะมีสิบสองช่องเพิ่มขึ้นมา สูงสุดเนี่ยจะเป็นกระเป๋าเวลสามนะครับ ก็คือสิบห้าช่องนะครับผมนี่ ตรงนี้เนาะ อ่ะ ซึ่งถ้าใครไม่แน่ใจว่าตัวเองกระเป๋าเวลอะไรเนี่ย ดูตรงนี้ได้นะครับ อ่า เริ่มมาเราจะไม่มีกระเป๋า เราจะถือว่าเป็นกระเป๋าเวลหนึ่งนะครับผม อ่า อันนี้ก็คือเป็นพอเก็บมาจะเป็นเวลสอง เวลสาม เวลสี่เนาะ ครับผม อันนี้คือกระเป๋าก็คือทำให้เราเก็บของได้เยอะขึ้นเนาะ อ่ะ ต่อมาครับ ก็อันนี้เป็นยาสีฟ้านะครับผม ยาสีฟ้าเนี่ยมันจะทำให้เพิ่มเกราะให้เรานะครับผมเนี่ยเขาเกมนี้เขาใช้คำว่า จี พี นะครับผมเนี่ย จี พี อ่ะเดี๋ยวผมเก็บมาอย่างละอย่างอย่างละหนึ่งนะครับ อ่ะ ยาเกมนี้จะมีสามขนาดนะครับผม สามขนาดก็คือเล็ก เอ่อ เล็ก ใหญ่ แล้วก็ใหญ่มาก <laughs> นะครับผม อ่ะ เล็กเนี่ย มันจะเติม อ่า เนี่ย restore a little bit อ่ะ จี พี นะครับผม ส่วนไอตัวขวดใหญ่อันเนี้ยจะ full นะครับผมก็คือเกจสีฟ้าเนี่ย มันไม่สนว่าจะเหลือเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเติมอันนี้ก็คือเต็มเลยนะครับ ส่วนอันนี้เติมเต็มเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทั้งทีมจะได้เกราะนะครับผม อ่า ทั้งทีมจะได้เกราะเลยนะ ก็คือเหมือนกับว่า อ่า สมมติเพื่อนสู้อยู่แล้วเพื่อนเกราะหายไปเนี่ย เรากินอันเนี้ย อ่า กินอันนี้พอกินเสร็จปุ๊บเกราะเกราะทุกคนในทีมที่ที่ยังไม่ล้มนะ ก็จะเติมให้เต็มนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมลองกินอันเล็กให้ดูนะครับ ปุ๊บ อ่าเห็นไหมมันจะเพิ่มมานิดนึงเมื่อกี้จากหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับผมอ่าก็เพิ่มมานิดนึงก็ไม่เต็มเนาะก็ต้องเป็นอ่าขวดเล็ก อีกขวดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าการกินขวดเล็กเนี่ยมันจะไวนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูเวลาระยะเวลาให้ปะอ่า อ่ามันจะกินไวครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นขวดใหญ่เนี่ยเห็นไหม เห็นเห็นเห็นหลอดมุมซ้ายไหมฮะ มันจะดื่มนานขึ้นนะครับผมแล้วก็ขวดใหญ่เนี่ยอันเนี้ยมันจะเท่ากันนะครับผมสองขวดนี้จะเท่ากันระยะเวลาการดื่มอ่า อันนี้หนึ่งอย่างแล้วนะโอเคคือเกราะครับอันนี้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็น เอช พี นะครับผมเป็น เอช พี ก็คือไอ้หลอดสีเขียวเนี่ยแหละ ถ้าเกิดว่า เอช พี เราหมดนะครับผมเราจะน็อกดาวน์นะครับนี่เดี๋ยวผมจะไปยิง สักคนให้ดู นะครับ อ่า เปี้ยเปี้ยอ่าอันนี้คือเกราะแตกนะครับผมเนี่ยการเบรกเห็นไหมมันจะขึ้นว่าการเบรกก็คือหลอดสีน้ำเงิน อ่าจะหายไปนะครับผมเกราะหายยังไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่า อ่าเกราะไอ้ไม่ใช่เกราะไอ้เลือดสีเขียวเนี่ยถ้าหมดจะน็อกดาวน์จะเป็นอย่างนี้ อ่ามันจะขึ้นมา down นะครับผม พออยู่ในสถานะ down แล้วเนี่ย ตัวเราจะคลานไว้อย่างนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่โดนซ้ำนะครับผมไม่มีใครมายิงเราจนตายเนี่ย เราสามารถให้เพื่อนมาชุบได้หรือรอยี่สิบวิ มันจะลุกเองนะครับผม อ่า อันนี้คือตัวละครตัวบอทมันไม่ยิงผมนะเพราะฉะนั้นก็อ่ะ นี่ฮะครบยี่สิบวิตัวละครจะลุกเอง นะครับผม อ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมใส่มาในตรงอ่าตรงนี้เลยก็ได้นะครับผมสมมุติว่าเรายิงเราเกาะเนี่ยอันตอนเนี้ยเกาะผมไม่เต็มนะ เกาะผมไม่เต็มถ้าผมยิงล้ม ปุ๊บ แล้วผมเข้าไป finish ครับ อันนี้คือการต่อยธรรมดาผมเปลี่ยนปุ่มนะตอนแรกมันจะเป็นปุ่ม V นะครับแต่อันนี้คือผมเปลี่ยนเป็นปุ่มเมาส์ข้างเนาะให้มันต่อยธรรมดา อ่ะถ้าเข้ามาแล้วกด finish attack ฮะ ปุ๊บ อ่ะ ถ้าเกิดว่า finish คู่ต่อสู้ได้นะครับให้ เค โอ เราจะได้เกาะมาเต็มเลยนะครับผมเนี่ย อ่ามันก็จะเป็นเทคนิคเหมือนกันว่า finish เอาเกาะอะไรประมาณนี้แต่ว่าไอการที่เราไปยืน finish คนอื่นเขาเนี่ยมันจะทำให้เรายืนอยู่เฉยๆนะครับผม เออมันก็ทำให้เป็นเป้านิ่งด้วยนะก็อันนี้ก็ต้องระวังนะครับผมอ่ะยาสีเขียวก็อันนี้ไว้สำหรับเติมเลือดเนาะ ทีนี้ ต่อมาครับ อ่าไอพวกนี้จะเป็นไอเทมพิเศษนะครับผมตอนเนี้ย อ่าเราจะมี skill อยู่นะครับผมสาม skill สาม skill เนี่ยเลเวลจะเต็มที่เลเวลเก้านะครับผมอ่าทีนี้ การ์ดใบนี้คือเหมือนการ์ดลุงอะว่าเราสามารถใช้แล้วเลือกได้ว่าเราจะอัพ skill ไหนนะครับผมอย่างเช่นอันนี้ ผมหยิบมานะครับผมกด G แล้วผมกดคลิกซ้าย อ่าเห็นไหมฮะใช้การ์ดไปหนึ่งใบเพื่ออัพ skill คลิกซ้ายเป็นเวลสอง อ่าหรือผมจะเลือกอันอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าได้แค่เวลเดียวนะ ทีนี้ต่อมาอันนี้ครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น Full Sport Drink ครับก็คือเพิ่มทั้งเลือดแล้วก็เกราะ ให้กับทุกคนในทีมนะครับเวลาดื่มเสร็จ นะฮะรวมถึงตัวเองด้วย นะครับผม อ่า ก็ถือว่าเป็นยาที่ดีนะครับเอาไว้สมมุติว่าเวลาเพื่อนต่อสู้อยู่เงี้ยเราเราเลือดลดเราเรามาหลบอยู่ในพุ่มอะไรเงี้ยแล้วเราเติมเติมเลือดแล้วบอกเพื่อนว่าเอ้ยเนี่ยเราเติมยาหมูให้อยู่นะอ่าเพื่อนก็จะได้ไม่ต้องระวังเขาเรียกเรื่องเรื่องของ เลือดมากมากจนเกินไปเพื่อนก็มีอ่าสมาธิในการต่อสู้ต่อไปนะครับผม โอเค เนาะต่อมาครับอันนี้เป็นยาที่เปิดได้จากกล่อง AirDrop เท่านั้นนะครับผมอันเนี้ยผู้เล่นมือใหม่มักจะพลาดตรงที่ว่านึกว่ามันเป็นยาพิเศษอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้อ่านความสามารถอ่าคือพอเห็นสีมันแปลกๆเนี่ยเข้าใจว่าเป็น restore หมายถึงว่าแบบ เอ่อเติมทั้งเลือดเติมทั้ง mana ทั้งหมดอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่นะครับผมคือถ้าเราดื่มยานี้เนี่ยมันจะทำให้ทุก skill ของเรา level up หนึ่ง level รวมถึงเพื่อนเราด้วยนะครับผมเนี่ยแต่ผมดื่มให้ดู ปุ๊บ เห็นไหมฮะ เพิ่มทุก skill นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้ขวดนี้มาดื่มไปเลยนะครับผมไม่ไม่ต้องเก็บไว้ในตัวนะถ้าเกิดเก็บไว้ในตัวเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเราตายเนี่ย ไอยาเนี่ยมันก็จะ drop ให้ศัตรูศัตรูเราก็จะเก่งขึ้นนะครับเพื่อนก็จะลำบากนะครับผมอ่าให้จำไว้ว่ายาที่เพิ่มทั้งเลือดทั้ง เอช พี คือขวดนี้นะครับผมนี่ขวด ตัวนี้เนาะ โอเค ต่อมานะครับผมอันสุดท้ายแล้วจะเป็นการ์ดนะครับผมเนี่ย เกมเนี่ยมันจะมีการ์ดตามสีเลยเห็นไหมฮะ สีเนี่ย จำได้ใช่ไหมครับว่าแต่ละสีเนี่ยมันคืออะไรบ้างก็คืออันนี้คือ Defense Up นะครับแล้วก็ Attack เห็นไหมมันจะเขียนเลย Defense Up by ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่า Power Up อ่า Attack Power Up สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Movement Speed สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้ Restore เอช พี นะครับผมก็คือ heal รอบตัวเนาะอ่าแล้วก็อันนี้เป็น Reload Speed นะครับผมเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ทีนี้ครับ การที่ เราเนี่ยเก็บการ์ดสีตาม ธาตุของเรานะครับตามสีของเราเนี่ยมันจะสุ่มนะครับผมอ่ามันไม่เชิงสุ่มหรอกมันจะมีสัญลักษณ์อยู่อ่าท่านเห็นไหมฮะว่ามันจะมีเนี่ยสัญลักษณ์เนี่ยตัวเนี้ยเป็นอะไรอะอัลฟาเบต้าแกมมามั้งอันนี้นะครับผม A B Y นะครับผมนี่ ตัว skill เนี่ยถ้าเราเก็บการ์ดสีเดียวกันแล้วมีสัญลักษณ์นั้นๆนะครับอันนี้เป็นตัว A เนาะเนี่ยอันนี้ตัว A นะครับผมถ้าเราเก็บการ์ดนั้นๆตามสีตามสายเรานะอ่า เราก็จะได้ skill level อันนั้นเพิ่มขึ้นมาหนึ่งนะครับผมอ่าอันนี้เวลสามใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมเก็บการ์ดตัว A เวลหนึ่งมามันก็จะเพิ่มเป็นเวลสี่นะครับผม skill นี้จะเป็นเพิ่มเพิ่มเป็นเวลสี่อ่ะเดี๋ยวดูนะ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ เพิ่มเป็นเวลสี่แล้ว อ่า นี่คือ ประเด็นนะครับผม การที่ถ้าเราเอาสีนะครับ ตัวละครสีเดียวกันมาซ้ำกันเยอะเนี่ย มันจะแย่งการ์ดกัน นะครับผม อย่างเช่น ต้นเก็บ ไอ้ต้น ต้นเก็บอะไร ต้นคลิปนะครับ ผมบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราเอาสีแดงมาสามตัวนะครับ มันจะมีปัญหาตรงนี้เลยครับ ก็คือมันจะแย่งการ์ดกันนะครับ แล้วเลเวลเนี่ยมันจะหารกัน เลเวล skill อะนะครับ แล้วยิ่งเลเวลมันหารกันเนี่ย มันจะทำให้ skill เราเบานะครับผม ต่อให้เรา amp amp พลังโจมตีมา amp attack power มาเนี่ย แต่ถ้า skill เบาเนี่ย มันก็สู้คนอื่นยากเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การจัดทีมนะครับผม อย่าง อย่างมากเลยนะ สีซ้ำกัน สอง ตัวก็เพียงพอแล้วนะครับผม อ่า ถ้าสมมุติว่าเราเล่นแดง สอง ตัว แล้วเราเราเล่นเหลือง หนึ่ง ตัวเนี่ย มันก็ได้นะครับผมก็คืออาจจะต้องสู้กับคนเยอะหน่อย ถ้าเกิดว่าฟาร์มอย่างเดียวเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะลำบากนะครับผม เออลำบากระดับหนึ่ง นะครับ อ่า แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจุดอื่นมันจะมี อ่า มันจะมีการ์ด การ์ดให้ผมสาธิตอีกไหมนะครับผม เดี๋ยวผมลองเดินวนรอบๆก่อน ปึ๊บ เออน่าจะไม่มีนะ <laughs> น่าจะไม่มีการ์ด drop มันอยู่บนเขานู่นแหละ อ่า เดี๋ยวผมไปดูตรงนู้น โอเค ตรงนู้นน่าจะมี นะครับ ปึ๊บ โอเค เป็น น่าจะเป็น ตัว A หมดเลยนะครับผม ตัวที่เขาอ่าสุ่ม drop ไว้ให้ อ่า โอเค ไม่เป็นไร แค่นี้ก็น่าจะเข้าใจนะครับผม อ่า แล้วก็ในเกมเนี่ยมันจะมี mechanic ช่วยคนนะครับช่วย เอ็น พี ซี นะ เอ็น พี ซี เนี่ยเขาจะ drop อ่า ใบเขาเรียกว่าใบชุบนะครับผมเนี่ย ตัวเนี้ย อ่า มันคือใบนี้นะครับผม ซึ่ง ใบเนี้ย ถ้าเก็บครบสามใบมันจะสามารถชุบชีวิตเพื่อนได้ แต่มันก็มีเงื่อนไขตรงที่ว่าเวลาเพื่อนตายครับ มันจะมีเหรียญ drop มาด้วยนะครับผม เราต้องไปเก็บเหรียญของเพื่อนกลับมาด้วยนะ ถ้าเราไม่ได้ไปเก็บเหรียญเพื่อน แต่ว่าเรามีการ์ดครบสามใบอ่ะ เราก็ชุบไม่ได้นะครับผม อันนี้ค่อนข้างสำคัญ เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของอ่าคลิป แนะนำมือใหม่นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ คุณควรรู้ไว้นะครับผม อ่ะ ส่วนเรื่องของการตัวละครต่างๆ มีเทคนิคยังไง skill ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะ กันในคลิปหน้านะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง FaraAme ด้วยนะครับผม โอเค ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ